สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับเกมคุณยาย Granny ภาคอับดุล ภาคนี้เป็นภาคอับดุลนะภาษาอะไรแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย หัวคุณยายขยับได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะภาคนี้เราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน มันจะเหมือนคุณยายภาคแรกหรือเปล่า วันที่หนึ่ง หนึ่งอดุล อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เฮ้ยโอ้โห รู้สึกว่า ห้องมันจะคล้ายๆเดิมแต่มันมีรูปอะไรอยู่นะทุกคนตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยภาคนี้เรามีหมอนด้วย มีเฟืองสีเขียว เอ๊ะจำได้ไอ้เฟืองนี้มันเป็นสีแดงนี่ เสียงอะไร น่าจะก็อยู่ข้างล่างนะคุณยาย แล้วก็มีแจกัน เฮ้ยรูปดาวด้วย ฮะรูปคนกระโดดน้ำ เอาละ สเต็ปแรกของเราโยนแจกันลงไปเอ้ย คุณยายออกมาแล้วคุณยายมาแล้วเฮ้ยเราจะแอบใต้โต๊ะคนละกันเฮ้ย ติด ทุกคนมันเฮ้ย เข้าทางนี้สิติด มันเฮ้ย หรือว่าภาคนี้เราจะแอบใต้โต๊ะไม่ได้ เฮ้ยไม่เข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ยแล้วเข้าใต้เตียงได้ไหม เข้าได้ ทุกคน งานเข้าแล้ว เพราะว่า เอาอีกทีหนึ่งสิ มันติดเอ้ยคุณยายเฮ้ย คุณยาย คุณยาย คุณยายเข้าไปแล้ว คุณยายเข้าไปแล้ว แต่ว่าเราเข้าไม่ได้อะ เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราจะวิ่งลงไปเลยเฮ้ยลูก โอ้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 กับดัก สีส้ม เฮ้ยเฮ้ย มัน กับดักอันนี้มัน โอ้โหรูปคนช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ยมันไม่มีปุ่มให้กดออกนะทุกคน กับดักผี เฮ้ย เราคงจะต้องรอความตายอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมา กับดักผีสิง คืนที่สอง เฮ้ย คุณยายภาคนี้ภาคอับดุล มันมีอะไรแปลกๆเยอะเลยนะ เฮ้ย หนึ่งเรื่องแปลกคือมุดโต๊ะไม่ได้ สอง เราไม่สามารถที่จะปลดกับดักได้ โอ้โห กฎเกณฑ์เยอะเอ้ยกฎเกณฑ์เยอะเหลือเกิน ไอ้ ทุกคนเห็นไหมรูปอะไรอ่ะ มันมีรูป เฮ้ยเสียงคุณยาย ของรักของข้าหรือเปล่าโอ้โห เฮ้ยโอ้โห คุณยายพลังแรงม้า คุณยายเตะลังกระเด็นเลยนะทุกคน ว่าแต่เราเจอเลยไอ้รูปคนตาเหลือก แขวนอยู่บนผนังตรงนั้นด้วย โอ้โห คุณยายยังสยองเหมือนเดิมนะทุกคนนะ แต่ก็เดินช้ามาก เอ้าไอ้กับดัก ผีสิงที่มันปลดไม่ได้นี่เอง ไปแล้ว คุณยายเดินออกไปแล้ว ทิ้งไว้แต่กับดัก ให้เราเดินไปเหยียบนั่นเอง นี่ไง ว่าแต่ทำไมตาเป็นอย่างนั้นล่ะครับคุณ เฮ้ ปิดประตูกันแล้วกัน เราไปหาคุณยายดูสิ โอ้ยแต่ว่าเราไปไม่ได้เราต้องแอบก่อน โอ้โห มาไวเหมือนเดิม คุณยายแกมาไวเหมือนเดิมนะ เสียงเหมือนกอลัมน์เลย ไปทางนู้นแล้ว
شيء.
แกบ่นอะไรของแกนะ ไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะออกไป ไปดูซิว่าคุณยาย ไม่มี ภาคนี้ไม่มีคุณยาย ที่ถูกจับมัดไว้นะ เฮ้ย แปลกประหลาด แปลกประหลาดจัง ทำไมภาคนี้ไม่มีคุณยายที่โดนจับมัดไว้อะ แปลกมากเลยนะ เราจะเดินลงไปข้างล่างกันแล้วกัน ดูซิว่ามีของอะไรไหม และแต่ว่าตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ยังอยู่หรือเปล่านะ ปุ่มอยู่ไหนนี่ไง อ้าว นี่ ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ก็ยังอยู่ โอเค ไว้เราจะมาช่วยเธอนะเท็ดดี้ เจอแล้วสมุดคัมภีร์ปลดปล่อยคุณยายแต่ไม่มีคุณยายแล้ว แล้วเราจะปลดปล่อยอะไรอ่ะ เราก็ต้องไปดูกันนะว่า ถ้าเราวางลงไปโอ้โห อ้าวนี่ไงทุกคน โอ้โหมันเป็นอย่างนี้ โอ้โห ผมก็นึกว่าคุณยายไม่อยู่ ไม่งั้นใครจะเอากุญแจให้ผมล่ะ โอ้โหเหมือนเดิม เหมือนเดิม คุณยายคนเดิมนะทุกคนนะ แต่เราค่อยมาเอากุญแจกันแล้วกัน โอ้โหเสียงดัง เดี๋ยวคุณยาย Granny อับดุลก็จะมาหรอก เราไปดูข้างล่างกันนะว่ามีของอะไรให้เก็บหรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยเจอกัน โอ้ย ห้องนี้ดูมันกว้างกว่าเดิมนะเนี่ย ผลักออกไป นี่ เฮ้ย รอคุณยายก่อนนะ เราจะไปสำรวจว่า ห้อง กากายังอยู่หรือเปล่า นกกานะ ไปหานกกากัน เปิด อุ๊ยเจอด้ามปืน และเรา เอ้ยมีแผ่นอะไรด้วย โอ้โหย นี่มันที่นี่ที่ไหนอะ ฮะ เฮ้ยเรา วาร์ปมาห้องนี้ได้ยังไง เฮ้ยคุณยายขึ้นเราขึ้นไป มันประตูมิติวาร์ปหรือเปล่า แล้วเรามาอยู่ในรถได้ยังไง เอาลูกกระสุนฝากไว้หน่อย นี่ห้องที่เราใช้ขังคุณยาย ในนี้มีอะไรหรือเปล่านะ กุญแจแต่ไม่รู้เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เราอ่านไม่ออก วิธีเดิม นี่ล่อคุณยาย เข้าไปแอบในรถก่อน แล้วก็รอคุณยายมา จากนั้นก็ปิดประตูขังคุณยายไปเลย ไม่ยาก <laughs> มาแล้ว คุณยายอับดุลเดินลงมาแล้ว เสร็จ เข้าไปแล้วไปเอ้ย แล้วยายทำไมไม่เข้าไป หลอกกันได้ คืนที่3โอ้ย หลอกแล้วหลอกอีกนะคุณยาย เจอคุณยายหลอก เอาละ ผมจะหลอกยายบ้าง ผมจะโยนนี้ลงไป โยนเฟืองลงไป เสร็จ นี่ไง แอบตรงนี้ก่อน แอบตรงนี้ก่อน มาแล้ว เสร็จเรียบร้อย ไปเลยเรา นี่เจอผมหลอกบ้าง โอ้ย พื้นกระดานเสียงดังมากเลย ลงไปข้างล่างดูซิ ว่าแต่ไอเนี่ยมันวาร์ปได้หรือไงเนี่ย
ليكون معنا بالكورونا وجاي يقتلني.
เข้าไปใหม่วูบ วับ เอ้ย เอ้าทำไมมันวาร์ปมาในห้องนี้อีกแล้วอ่ะ แต่ก็ดี เราจะได้มากุญแจได้ทันควัน กุญแจอันนี้ ดูแล้วน่าจะ เอ้ย ประตูหาย เฮ้ย แปลก แปลก มันแปลก กุญแจนี้น่าจะเป็นกุญแจ ปืนลูกดอก ยาสลบนะ เฮ้ย รูปก็เหมือนเดิม เฮ้แล้วแผ่นหายไปไหน เอาละเราไปเอาปืนยาสลบ เพื่อป้องกันตัวกันดีกว่า เอาละขึ้นไปเลย นี่ ถึงแล้ว ไขมันเข้าไป ได้มาแล้ว <laughs> ไม่รอดแน่ รออยู่ตรงนี้แหละ
وين بتخبي؟
เฮ้ยคุณยายพูดอะไรล่ะโอ้ยเลือดลั่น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 เอาใหม่เฮ้ยลั่นเมื่อกี้ลั่น มาคุณยาย นี่ไง ทำไมคุณยาย เปลี่ยนร่าง เป็นซุปเปอร์ไซย่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย คุณยาย อยู่ดีๆก็ เปลี่ยนร่างเป็น ผมสีน้ำเงินนะ แล้วคุณยายจะหายไปไหมเนี่ย เฮ้ยยายหลบหลบผมหลบ หลบ เอ้ยเอ้ยโอ้ยลั่นลั่น ลั่นบ่อย เดินสำรวจก่อนทุกคน ว่าแต่คุณยายทำไมไม่ เอาหนังสือไปวางแล้ว ปกติคุณยายก็ต้องลงมาข้างล่างนี่ เฮ้ยประตูล็อก เปิดไม่ได้ เฮ้ยภาคนี้มัน อะไรกันนะ ประตูก็ล็อกเองได้อะ เฮ้ย เฮ้ย คุณยายน่าจะได้เวลามาแล้วล่ะ เฮ้ยขึ้นมาข้างบนเอ้ยปกติตรงนี้มันจะเป็นหุ่น ตาไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเสียงคุณยายมาแล้ว มาแล้ว คุณยายซุปเปอร์ไซย่า แปลงร่างอู้ อ๋อโอ้โห คุณยายซุปเปอร์ไซย่า นอนลงไปซะ ทิ้งปืนไปเลย ตอนนี้เราไปหาสำรวจดีกว่า เพราะแต่ในเนี้ยมันมี เหอ รูปคน บัก ฟันเหยินด้วย ไอ้ กุญแจสีเขียวเหรอ โอ้ย เราก็ไม่รู้จะเอาไปขันอะไรเหมือนกันนะ โยนไว้อย่างนี้แหละ มีทีวีให้ดูด้วยภาคนี้ โอ้โหข่าว น่าจะเป็นข่าว เฮ้ยคนซื้อของ ตรงนู้นก็มีคนช้อปปิ้ง ออกมานี่แล้วกัน ที่ประหารแตงโมของเรานี่เอง แต่ว่าเราจะ ลงไปข้างล่างดูดีกว่า อัพ นี่ไง เอ้ยฮะ ห้องเดิม นี่มัน ทำไมเราต้องวาร์ปมาที่นี่ตลอด เฮ้ย ภาคนี้ มัน วาร์ปมาห้องนี้ตลอดเลยนะ นี่ ขึ้นไปข้างบนนี้ดูสิ โหย เดินโคตรช้าเลยนะทุกคน แม่ เอาละนี่ขึ้นเอ้าเปิดอัตโนมัติ โอ้ออกมาแล้ว เปิดเปิดเปิดเอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยอ๋อยืนผิดฝั่ง โอเคไปได้ โหบ่อน้ำ นี่ ติดนะอ๋อกุญแจเขียวอยู่ที่นี่เองโดดลงไปใหม่ เฮ้ย โอ้ย ทำไมต้องมาโผล่ตรงนี้ตลอดเลย เฮ้ย เฮ้ยเสียง หยิบแจกันขึ้นมา นี่เราไม่กลัวแล้วคุณยงคุณยายมาเลย อาหารนก อุ้ย เบิร์ดซีด เอาไปให้นกดีกว่า แอบก่อนแอบก่อนเหมือนคุณยายจะได้ยินเสียงเรา เฮ้ยไอ้รูป ไอ้รูปมันหล่น เอ๊ะ รูปหล่นขนาดนี้แต่คุณยายยังไม่มาหาเรา มันแปลกๆนะ เฮ้ย คุณยายน่าจะมาได้แล้วนะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูนู่น คุณยายติดประตูอะ เฮ้ย โอ้โหคุณยาย คุณยายติดประตู ยายครับ คุณยายทำอะไรอ่ะ นี่ไง เฮ้ย ยายติดประตูได้ด้วยภาคนี้มันแปลกมาก นี่ไปแอบดูคุณยายดิ เอ้ย ยาย ยายติดเอ้ยยายมา ยายมาเฮ้ยเฮ้ยยายมาไม่น่าไปแอบดูยายเลย สงสัยยายกำลังติดประตูมันเลย <laughs> นี่ไงประตูวับ วับ ไม่ได้ทันผมหรอกยายผมมีประตูวับ มันสามารถที่จะวับได้ทันที เฮ้ยทางนี้ไม่ปลอดภัย
يكون مريض بالكورونا وجاي يقتلني.
โอ้โหคุณยายพูดภาษาอะไรครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห เอาละ หาของต่อไป เฮ้ยตัวหมุน ไอ้ เฮ้ย ไม่มีของ เฮ้ยกุญแจแมงมุมข้างบนเลยเฮ้ยกุญแจแมงมุม